อ่าละครับนี่คืองานขบวนลาก ศพส่งสการนะครับครูบาเชียงใหม่เฮานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลงขาวนะครับ เป็นโลงชั้นนอกนะครับ มีโลงในอยู่นี่ ที่เอาไว้ใส่ศพนะครับ มันปิดฝาบ่ได้นะฮะ มันใหญ่เกิน ก็ประดับประดาด้วยดอกไม้สีม่วง อมสี ขาวๆนะครับ งานวันนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวหมดเลยนะ ขาวทองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะได้ลากนะครับ ส่งสการนะครับครูบาเชียงใหม่นะฮะ โอเคครับนี่คือการส่งสการจำลองนะครับ ส่งสการจำลองล้านนานะครับ เขาจะทำการส่งสการครูบาเชียงใหม่เรา ตอนเมื่อคืนนะฮะ ติดตามชมนะฮะ บัดนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่จะได้เลิกเลิกสักส่งสการลาก อ่าปอยล้อครูบาเชียงใหม่นะครับ โอเคนะครับ เราจะได้ลากกันแล้วนะครับ คณะแห่แห่อ่ามอนยกศพเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะค่อยๆนะครับ ลากครูบาเราไปนะครับ ครูบาเราเป็นคนใจจุ่มใจเย็นนะครับ อ่าเป็นผู้ที่เป็นพระอรหันต์นะครับ ครูบาเรามี บุญญาธิการนะครับสูงสุดนะครับ เราจะทำให้สมพระเกียรตินะครับ สมเกียรติเออ ค่อยๆลากไปศรัทธาญาติโยมนะฮะ เอาเร็วเร็วเร็วไปทางซ้ายเห็นไปทางขวาหน่อยไปทางขวาหน่อยเออ ค่อยๆลากไปนะครับ อาศรัทธาระวังโม่งเนอะโม่งแก่นใหญ่ขนาด ตีโค้งมาทางขวาหน่อย อาศาลาอ่าลงศพนะครับ ค่อยแปลงก้อยกอยไอ้ ฝาปราสาทเอ้ยฝา ร่องกำเนิด ผมก็เป็นโฆษกมือใหม่นะครับ อาจจะอู้ผิดพลาดประการใดก็ขอ ประทานอภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ลาก ปอยล้อครูบา ใกล้จะมาถึงปรำพิธีนะครับ แล้วนะฮะ ค่อยๆลากไปนะครับครูบาเราเป็นคนใจจุ่มใจเย็นนะครับ ศรัทธาญาติโยมตีโค้งไปทางขวาหน่อยเนอะ ใกล้ถึงประรำพิธีแล้วปราสาทหงส์ นะครับ ตอนนี้นะครับขบวนลากครูบาเชียงใหม่เฮาก็ได้เดินทางมาถึงประรำพิธีแล้วนะครับ ก็ศรัทธาก็ช่วยกันตีโค้งเข้าบริเวณยังปราสาทนะครับประรำหำเจนเลยนะครับ อ่าศรัทธาญาติโยมค่อยๆลากไปนะครับ ศาลาล่องนะครับแปลงเหียกำนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้นำสรีระร่างสังขารครูบาเชียงใหม่นะครับ ขึ้นสู่ยังปราสาทหงส์นะครับ ปักกบาลสองจันนะครับประยุกต์นะฮะ ประยุกต์นะครับอูดีๆ ศรัทธาญาติโยมนะครับเข้าไปนั่งพักผ่อนกันได้นะครับเดี๋ยวฮื้อศาลานะครับ ปราสาทนะครับ ช่วยกันยก สรีระร่างครูบานะครับขึ้นสู่ยังปราสาทนะครับ อากระเดวนะครับขอศรัทธาญาติโยมที่เป็นพ่อเจ้าพ่อใจนะครับมีพละกำลังนักๆนะครับช่วยกันยก อ่าสรีระร่างสังขารครูบานะครับเชียงใหม่ขึ้นสู่ยังปราสาทด้วยนะครับ เราช่วยกันลากไปทาง ทางขวาของปราสาทกันมั้ง อ่าศรัทธาที่เป็นผู้ชายช่วยกันโยกหน่อยนะครับ เปิดฝาล่องมากันเลย ก้อยๆนะครับ อ่ะยกมายกมาอ่ะ เอ้ยเอ้ยปอปอปอ มาลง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 มา นี่ร่องชั้นนอกนะครับก็จะเก็บไว้นะครับเป็นอนุสรณ์สถานต่อไป อ่าเอาย้ายย้ายย้าย อ่าช่วยกันโยกร่างครูบาเชียงใหม่ขึ้นสู่ปราสาทเลยนะครับ ใช้รถนะครับเพื่อความทันสมัย เอาพระเจ้าพระใจนะครับช่วยกันยก อ่าค่อยๆเข้านะครับมันจะเข้ายากหน่อยนะครับ อืม อ่าป้าใจนะครับดันไปตรงนี้กันหน่อยเอ้ย ก้อยๆก้อยๆนะครับ อ่าเอาก้อยๆหน่อยเนอะก้อยๆก้อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะศาลามือใหม่ อ่าอ่ายกครูบาค่อยๆเข้าไปในบริเวณยังแท่นวางไป ร่องเลยนะครับ ติดผ้าม่านนะครับ ติดผ้าม่านนะครับ มันก็เลยเข้ายากหน่อย อืม ได้แล้วครับ เข้าตี้เข้าตางเป็นตี้เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณศรัทธาญาติโยมนะครับ ที่เป็นป้อจ้าป้อจายตะกี้นะครับ อ่า ช่วยยกล่องนะครับ ขอบุญบารมีนะครับ ค้ำจูนะครับ ของเจริญรุ่งเรืองนะฮะ ตอนนี้นะครับ สรีระร่างสังขารของครูบาก็ได้ประทับขึ้นสู่ยังทิพยวิมานคำปราสาทปากบาลสองชั้นประยุกต์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหงส์นะครับเป็นที่รองรับ วัดนี้นะครับก็ได้จัดแต่งดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะ แล้วก็เครื่องตกแต่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปเตรียมประประดับยังปราสาทนะครับ ของพ่อครูบานะครับเชียงใหม่ ถามว่าผ้าเพดานนี่อย่างเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็นการจำลองนะครับ ทำเหมือนนักบ่ได้นะฮะ ปกครูบาเชียงใหม่เรานะครับ มีบุญญาธิการนะครับ สูงครับ ปราสาทก็เลยออกมางดงามตระการตาขนาดเลยนะฮะ รอชมบอกไฟเมื่อคืนนี้นะครับ จะมีบอกไฟนักขนาดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการส่งสการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในช่องของส่งสการ CM เลยนะฮะ